จริงๆแล้วแรกๆก็เกิดจากปัญหาความขัดแย้งเรื่องที่ดินที่อุทยานประกาศซ้อนทับกับที่ดินทำกินของพี่น้องชาวบ้าน เราก็เลยรวบรวมชาวบ้านที่เดือดร้อนนี่แหละ ลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องสิทธิของตัวเองในการทำมาหากินเพราะเราต้องอยู่กับชุมชนในถ้าเรา ไม่ได้ทำมาหากินในที่ดินของเราแล้วเราจะกินอะไรและถ้าไปอยู่ที่อื่นนี่เราจะไปอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในชุมชนแต่เราอยู่อย่างไรให้สามารถอยู่ได้และทรัพยากรก็ต้องมีอยู่เรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ต้องดูแลรักษาเราอยู่อย่างไรว่าให้เราทำกินอยู่ได้และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายทรัพยากร เนี่ยคือจุดเริ่มที่คิดว่าเราอยู่ยังไงต้องอยู่ให้ได้เราคิดเราอยู่แบบนี้นะแต่ว่าที่ปัญหาที่เกิดขึ้นมาในชุมชนเพราะชุมชนมันไม่ได้อยู่กัน2คน3คนไม่ได้อยู่2-3 ครัวเรือนมันอยู่เป็นร้อยเป็น200ครัวเรือนเพราะฉะนั้นความคิดที่แตกต่าง เราเมื่อรวบรวมคนได้แล้วเราก็ต้องมีกฎกติกาเพราะถ้าไม่มีกฎกติกาเราไม่สามารถดำเนินไปแนวทางทิศทางเดียวกันได้มันก็เลยต้องบางคนอาจจะคิดจะไปบุกรุกบางคนอาจจะคิดจะไป จับปลาที่ใช้อะไรอ่ะใช้ ช็อตปลาใช้ยาเบื่ออย่างเนี้ยถ้าเราอยู่แบบนั้นปลาถ้าช็อตมันเนี่ยกี่ครั้งมันก็หมดตัวเล็กเด็กแดงหมดถ้าเราเบื่อมันตัวเล็กเด็กแดงหมดแล้วเรากินแล้วเราปลอดภัยไหมอะ ยาเบื่อปลากินแล้วเราก็ไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นทำยังไงอะให้เราปลอดภัยกับสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปและให้ทรัพยากรมันยังมีเหลืออยู่ให้ลูกหลานเราได้กินด้วยไม่ใช่เรากินวันเดียวให้หมด ปัญหาอุปสรรคนะมีเรื่องของคนความคิดที่แตกต่างเขาบอกบางคนก็บอกว่า ปลาไม่ใช่ของคุณผมจะช็อตมันก็เรื่องของผมผมจะเบื่อมันก็เรื่องของผมเขาคนส่วนนี้เขาจะไม่ชอบป่าไม่ใช่ของคุณไม่ใช่พ่อแม่คุณมาปลูกไว้เราจะโค่นมันก็เรื่องของเรา มันไม่เกี่ยวกับคุณ มันมีกติกาอยู่เหมือนกันว่าถ้าโค่นยางที่เป็นของตัวเองนะโค่นยางที่เป็นของตัวเองที่เราปลูกไว้อะแล้วยางเมื่อมันหมดวิถีชีวิตของคนใต้ปลูกยางพอยางมันอายุ30 ปีอย่างนี้มันก็หมดสภาพมันไม่ให้ผลผลิตแล้วเราก็ต้องโค่นเพื่อปลูกยางใหม่ทดแทน เพราะฉะนั้นการโค่นยางก็เหมือนกันเรามีกติกาว่าถ้าคุณจะโค่นยางคุณก็ต้องมาแข่งกับคณะกรรมการองค์กรนะ แล้วเราไม่ให้คุณโค่นเป็นพืชไปเลยไม่ได้มันทำลายสิ่งแวดล้อมมันทำลายระบบอะไรเยอะแยะไปหมดคุณต้องโค่นตรงนี้สักแปลงหนึ่งแล้วไป ไกลๆอีกสักแปลงหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ทำกันแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นตั้งหมู่บ้านไม่ให้เกิน50 ไร่ แล้วบางทีอุปสรรคก็คือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณที่คุณต้องไปกำหนดผมคุณต้องมากำหนดฉันเพราะยางฉันปลูกเองพ่อแม่ฉันให้อย่างเงี้ยแล้วทำไมคุณต้องมาบังคับฉันแบบนี้มาบังคับผมแบบนี้เราบอกว่าเราอยู่ให้ได้กับสิ่งแวดล้อม ที่ผ่านมาความขัดแย้งเหล่านี้เราก็พยายามทำความเข้าใจ เพราะว่าเวลาหมู่บ้านประชุมเราก็พยายามทำเข้าใจว่าสิ่งที่ผ่านมาทำไมเราทำแบบนี้เราไม่ใช่เราจะไปบังคับคุณแต่ว่าสิ่งที่ถูกต้องถ้าผ่าในที่เหลืออยู่ในของชุมชนนี้ถ้าคิดจะบุกรุกทำลายปีเดียวก็หมดแล้วแต่คุณได้ไปคนละ5 ไร่ 10 ไร่เพิ่มไปคุณไปทำลายป่าที่เหลือเพิ่มไปคุณรวยไหมอ่ะ คุณก็ไม่รวย คุณก็ยังจนอยู่นี่แหละที่เราจนเพราะเราจนไม่ใช่ว่าเราจนเพราะเราไม่ได้บุกป่าแต่เราจนเพราะว่ากฎหมายหรือเราจนเพราะว่าเราไม่มีโอกาสแต่ไม่ได้จนเพราะเราไม่ได้บุกป่ามันคนละเรื่อง จริงๆแล้วการพูดถึงเรื่องการดูแลจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางสังคมเห็นด้วย สื่อมวลชนนักวิชาการข้าราชการเห็นด้วย แต่ว่า เรื่องของอุปสรรคเราก็หนักใจเรื่องของการพัฒนาที่ผ่านมาเราก็พัฒนาหลายไปจากองค์กรเล็กๆไม่กี่องค์กรตอนนี้รู้สึกว่า14องค์กรแล้ว กระบี่พัทลุงตรังแล้วตอนนี้เมื่อวานที่24พี่น้องประจวบเขาไปเจอเราที่ หาดใหญ่ก่อนเวทีดีเบตที่หาดใหญ่เขาก็อยากเข้ามาร่วมเป็นสมาชิก แล้ววันที่25ที่กรุงเทพเขาก็ไปเจอเราอีก24เขาก็ไปเจอเราเขาบอกอยากเป็นสมาชิกมีอะไรบ้างมีกติกาอะไรบ้าง
เหมือนจะเอาเราเป็นต้นแบบ
อย่างน้ อยที่สุดปัญหาความขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับพี่น้องภาคประชาชนในเรื่องของการจัดการทรัพยากรการใช้ประโยชน์จากทรัพยากร เราลดความขัดแย้งไปได้เยอะในพื้นที่ตรงนี้ถ้าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาทำอะไรสักอย่างคุณต้องมาประสานงานกับองค์กรชุมชน ถ้าคุณจะไปยึดแปลงที่ดินของชาวบ้านเขาบุกรุกจริงไหมอะถ้าบุกรุกจริงคุณยึดไปเลยถ้าสมาชิกเราถ้าบุกรุกเราขับให้คุณขับเลยขับออกจากความเป็นสมาชิกให้คุณจับไปเลยแต่ถ้าคุณใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่มายึดโดยสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่ปรึกษากับชุมชนปรึกษากับองค์กรคุณไปยึดแบบอำนาจของตัวเองไม่ได้ความขัดแย้งตรงนี้ ค่อนข้างจะหมดแต่ในอนาคตก็คิดว่าน่าจะพัฒนาไปสู่ พี่น้องทั่วประเทศอะนะไม่ใช่เราทำเฉพาะภาคใต้หรือทำเฉพาะของเราแล้วก็เราก็ต้องผลักดันโดยเฉพาะภาครัฐ เรื่องของการออกกฎหมายและนโยบายเราต้องมีส่วนร่วมไหมเพราะที่ผ่านมาเรามีปัญหากับเรื่องการไม่มีส่วนร่วมในการออกกฎหมาย ออกนโยบายและแผนพัฒนาต่างๆต่อไปชุมชนจะต้องมีส่วนร่วม ถ้าใครเข้าไปเป็นรัฐบาลคุณจะต้องคุ้มครองพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม ไม่ใช่ว่าให้อะไรมาลงก็ได้ต่อไปถ้าคุณทำอย่างอื่นหมดแล้วเรื่องภาคเกษตรอยู่ยังไงอ่ะคุณจะกินอะไรอ่ะ ไฟฟ้ามันกินเข้าไปไม่ได้ ไอ้เรื่องอุตสาหกรรมเหล็กมันกินเข้าไปไม่ได้เราใช้ได้ก็จริงแต่มันกินไม่ได้อะถ้าภาคเกษตรหมดต่อไปอนาคตประเทศหรือโลกจะขาดอาหาร สิ่งเหล่านี้มันต้องอนุรักษ์รักษาดูแลไว้ เพราะฉะนั้นการพัฒนามันต้องพัฒนาออกมาเป็นนโยบายและกฎหมาย ผลักดันเรื่องนโยบายโฉนดชุมชน ชนเป็นที่สังคมยอมรับอย่างนี้สังคมตอบรับ ทองแดง
ผลักดันนี่คือ เรามีกระบวนการในการผลักดันโฉนดชุมชนยังไงบ้างคะ
ก็เราก็เนี่ยเริ่มจากชุมชนเล็กๆแล้วมาเป็นเครือข่ายแล้วก็หารือการแก้ปัญหาร่วมกัน
ค่ะ
ในนามประชาชนผู้เดือดร้อน
ค่ะ
ทั่วประเทศก็เป็นเครือข่ายปฏิรูปที่ดินแห่งประเทศไทย
แห่งประเทศไทยแล้วก็ได้ข้อสรุปแล้วก็เสนอขึ้นไป
เสนอขึ้นไป แต่ว่าอาศัยว่าสิ่งที่เราทำไงเราทำแล้วลูกเขามองเห็นลูกเขาเห็นแล้ว เขาได้เข้ามาอยู่แล้วเขาก็เข้าใจไปเองเขาเรียนรู้ไปเองอย่างน้อยก็เข้าไปในสู่ชุมชนทุกชุมชนที่เขาต้องการเขาให้ตามข้อมูลอะไรต่างๆข้อมูลเรื่องความเดือดร้อนเรื่องคดีฟาร์มข้อมูลเรื่องการใช้ทรัพยากรอะไรเขาก็เข้าถึงหมดใครเดือดร้อนยังไงเขาก็แทรกซาบซึมเข้าไปเองเขาเข้าใจเขารู้ขึ้นมา
คือมีส่วนช่วย
เขาไม่ได้คาดหวังอะไรแม่ไม่เคยทั้งว่าลูกของแม่ต้องได้รับปริญญาต้องจบปริญญาเพราะเป้าหมายตรงนั้นมันไม่ใช่อ่ะจบปริญญามาแล้วบางคนอ่ะนะ ข้อสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมเยอะแยะความต้องการของแม่คือไม่จำเป็นต้องจบปริญญาแต่ลูกต้องเป็นคนดีของสังคมไม่ใช่คนดีของแม่นะถ้าคนดีของแม่ลูกต้องจบปริญญารับ ปริญญาแล้วลูกต้องไปซื้อรถซื้อบ้านลูกต้องมีฐานะลูกต้องทำให้แม่มีหน้ามีตานี่ถ้าเป็นคนดีของแม่แต่ถ้าเป็นคนดีของสังคมลูกไม่มีตังค์ลูกไม่มีฐานะแม่ไม่ว่าลูกมีแก่พอดีพออยู่อย่างนั้นแต่อย่าไปสร้างปัญหาสังคม
เราจะดูจากที่แกทำมากกว่า แกทำให้เราเห็นทำอะไรแบบอย่างนี้เหมือนผู้นำในหมู่บ้านอ่ะแต่ว่า ไม่ใช่ผู้นำทางด้าน แบบอะไรแต่ว่าเป็นผู้นำทางด้านความคิดอะไรแบบนี้ ชักจูงเริ่มจาก แล้วก็เริ่มพา พวกพี่น้องเพื่อนเพื่อนบ้าน ออกไปดูข้างนอกออกไปดูสังคมที่อยู่นอกบ้านเราหมู่บ้านใกล้ๆหรือว่าต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ คนอื่นก็รู้ไปด้วยเราก็ผมก็รู้ไปด้วยเพราะว่า พอทำมาก็นี่เข้าก็ปีที่3เกือบ4 ปีแล้ว ในการของผมมันจะมีหน้าที่คือเขาจะแบ่งเป็นฝ่ายครับเพราะว่ามันเป็นเครือข่าย ชื่อว่าเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัด
ค่ะ
แล้วก็เป็นสมาชิกเครือข่ายปฏิรูปที่ดินแห่งประเทศไทย
อืม
อันนั้นระดับประเทศแต่ว่าของเราระดับภาคแล้วก็ ถ้าในเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดผมจะเป็นเหมือนกองเลขา แต่ว่าหน้าที่หลักก็คือจัดทำพวกสื่อรณรงค์พวกตัดต่อวิดีโอพวกถ่ายรูปอะไรแบบนี้ครับในระดับประเทศก็เป็นเหมือนกองเลขาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงแต่ว่า คอยช่วยเหลือหาข้อมูลให้หรือว่าเหมือนงานที่ผมถนัดก็คือว่าเหมือน ถ้าเกิดว่ามีรายการอะไรผมก็จะไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปแล้วก็ช่วยทำสกู๊ปให้เขาเวลานำเสนอต่อ เหมือนเป็นเหมือนนโยบายที่ผลักดันเป็นโฉนดชุมชนอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีภาพให้เห็นใช่ไหม ต้องมีการรณรงค์ต่อสังคมก็ต้องมีภาพให้เห็นแล้วก็เราก็ต้อง ทำความเข้าใจส่วนนี้แล้วก็นอกจากสื่อกับคนข้างนอกแล้วต้องสื่อกันเองด้วยเพราะบางที คนกันเองหรือว่าคนในชุมชนก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดครับ ที่ประทับใจก็คือว่าคือ เขาทำให้เราเห็นนะครับเหมือนเขาไม่ได้พูดไม่ได้ คือเวลาพูดเวลาคุยอะไรกันถ้ามีใครผิดถ้าเกิดว่าแม่เขารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเขาผิดบางเรื่องเราก็พูดเขาได้หรือว่าเขาก็พูดเราได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าใช้อารมณ์อะไรกันคือเราจะใช้เหตุผลคุยกันแม้กระทั่งเรื่องงานอ่ะผมมองว่า แม่ก็เป็นเหมือนหญิงแกร่งนะคนหนึ่งอ่ะ ชาวบ้านเขาก็จะมองแบบนั้นเหมือนกันแหละ เพราะว่าการทำงานตรงนี้ก็ไม่ได้มี เงินหรือว่ามีอะไรมาไม่ได้มีเงินเดือนมีอะไร แล้วก็ เหมือนจะทำงาน หนักกว่าผมที่อยู่ส่วนกลางซะด้วยซ้ำเพราะผมทำแค่สื่อของผมแล้วก็หน้าที่ประสานงานแต่ว่าคนที่ทำงานอยู่ในท้องถิ่นคือ ต้องแบกรับ เสียงวิจารณ์ด้วยแล้วก็เวลามีการจัดประชุมกันหมู่บ้านอื่นก็ต้องไปร่วมไปทำความเข้าใจขึ้นลงกรุงเทพก็บ่อยเหมือนงานของตัวเองอ่ะเหมือนไม่ค่อยได้ทำเลยอ่ะในบ้านนะ ก็เหนื่อยอยู่อ่ะผมเห็นแล้วผมยังเหนื่อยแทนเลย
ก็ พัฒนาเยอะเลยค่ะ เรื่องที่ทำกินส่วนใหญ่ก็เป็นที่ทำกิน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น สวนยางที่มีริมสวนริมเขตริมห้วยอะค่ะ ได้เว้นได้ปลูกพืชเสริมมั่งใช่ ริมคลองในคลองอะไรเนี่ย ได้การดูแลน้ำดูแลป่าดูแลอะไรอะหลายหลายอย่างเนี่ย
เป็นผู้นำที่ มีความอดทนและประสบการณ์แล้วก็ ดีนะทำงาน กอบโกย ไอความรู้เก็บเกี่ยวความรู้มาสู่ในองค์กรของเราให้กับสมาชิก แกก็ เอาไอประสบการณ์เรื่องจริงในของเราเนี่ยไป คุยกับกลุ่มอื่นให้เขารู้นะ
อย่างแรกเป็นคนที่ เป็นคนตรง คนพูดตรงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกับ คนร่วมงาน มองรวมๆมันนะ มองรวมๆว่า สังคมขาดคนแบบนี้ผมว่า ในชุมชนเล็กๆอย่างนี้นะขาดคนแบบนี้ไม่ได้ เพราะ คนที่จะเสียสละขึ้นมาทำงานเพื่อสังคมโดยไม่มีสิ่งตอบแทนอะไรเลยเนี่ยมันยาก ซึ่ง แล้ว สังคมตอนนี้นะขาดคนแบบนี้หายาก อย่างที่เขาหายากมากด้วยเป็นสิ่งที่ยืนยันกับสังคมได้ว่าเราทำงานเพื่อคนที่เดือดร้อนทั้งหมด